รอตรงนี้นะเดี๋ยวฉันมา น้ำผึ้งเนี่ยจะทำให้ยาไหลลงคอนายได้ง่ายขึ้น พ่อจะเคยทำให้ทาน
<coughs> สงสัยว่า คุณต้องมาป้อนยาให้ผมแบบนี้ทุกวันแล้วล่ะ
ตกลงแผลเนี่ยใครทำ
พอเดาได้ไม่ยาก
อากีทาอีกแล้วเหรอ ที่เราจะทำอะไรกับเขาไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
จะว่าไปมันก็มีอยู่วิธีหนึ่ง แต่ผมก็ไม่ฟันธง 100% ว่าจะเอามันเข้าคุกได้แต่ก็พอจะทำให้มันอยู่ไม่เป็นสุขได้
วิธีไหน
บอกสารวัตรวิชา ว่าผมคือคนที่ไอ้กรีธาจ้างมาให้เก็บคุณ
ไม่ได้อะ ก็นายยังไม่มั่นใจเลยอะว่าวิธีนี้จะได้ผล ฉันต้องการผลลัพธ์ชัวร์ไม่ใช่ความน่าจะเป็น
ไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นห่วงผม กลัวผมจะเข้าไปในคุกรอบสองเหรอ
นายยาม
ครับเจ้านาย
นายควรไปนอนได้แล้วจะได้หยุดเพ้อเจ้อ
จากศัตรูสู่หัวใจ จากคนไม่ใช่ กลายเป็นยิ่งกว่ารู้จัก